โอเคครับผมนี่ครับมาดูกันต่อครับนี่ จัดส่งขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ หางตานก NT141 ครับนี่ เตรียมส่งลูกค้า อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคาม ขึ้นรถเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ แถมบังโคลน ยางไปด้วยนะครับบังโคลนยางไปให้หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่ วงล้อใหญ่นะครับขนาด30 นิ้วนะครับเล็บล้อ5นิ้วครับผม6เพลา4เกียร์นะครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับรุ่นนี้ สายพานแถม3เส้นนะครับ แล้วก็แถมน้ำมันเกียร์ด้วย1กระปุก2กระปุกนะครับ2กระปุก2กระปุก นี่ครับเตรียมส่งลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเราสามารถจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมเก็บเงินปลายทาง ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ